ซื้อปืนหน่อย
เอาแบบไหน แบบพิเศษหรือธรรมดา
เอาพิเศษ
เอาแบบโซมีคำไมหรือว่าสายมีธรรมโม
เอาสมาเตะซามโดะ
หมด เหลือแต่โซมีคาไลสี่พอสี่มากคำ
งั้นเอาซอมอนีมา
หมด เหลือแต่ฟอร์เพเพเฮแม่เนี่ย
มาเซ่อะมีไหม
หมด เหลือแต่พอมีแม่ยังไม่มี
มึงเล่นที่อะไรกันอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่
ซื้อซื้อปืนไง
นี่อยู่นี่
อ๋อเฮ้ย
สวัสดีผู้ชมยัง
สวัสดีครับวันนี้พวกพวกผมนะครับ TechcomWoi นะครับผม
เฮ้ย เทคอง
วันนี้พวกผมจะมาเล่นปืนอัดลมกันนะครับผม
เล่นอะไรวะ
ไปกลับกลับเฮีย
กลับไป
กลับไปเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิเฮียมันก็ห้ามกันดิควายใครอดทนได้มากที่สุดก็คือผู้ชนะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าใครทนได้น้อยที่สุดโดน
เฮ้ย
โดนเหมือนเดิม โดนยิงเนี่ยโดนอะไรอ่ะก็โดนยิงไง
ไม่ยิงอ่ะ
เย้ยเย้ย
เฮ้ยใจเย็นนะ ไม่ไหลลื่นเนี่ย เล่นมุกไม่ไหลลื่นซะแล้วอ่ะ
ลื่น ลื่นจริง
อ๋อไม่มุกไม่ลื่นแต่ว่าลื่นจริง
โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลย กติกาของเรานะครับก็คือว่าผมจะเอาปืนอัดลมเนี่ยยิงใส่พวกมันเพราะว่าใครทนได้มากที่สุดก็คือผู้ชนะ ผู้ชนะก็มีแค่คนเดียวนะครับ คนที่แพ้ก็คือโดนลงโทษโดนปืนอัดลมยิงเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะมานายเอากันนะครับว่าใครจะโดนเป็นคนแรก
น้อย
เอาอ่ายังยังอ่า
อ่า อ่า
อันนี้โดนคนแรกนะครับน้อยอ่าคนสองอ่า
น้อย อ่า
อ่าคนสามมาคนสุดท้ายเว้ยใครได้ยิงคนสุดท้ายกูยิงให้เดี๋ยวยิงให้คนสุดท้าย
อ่าได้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 
ยิงให้ เม็ดที่หนึ่ง
อื้อหือตามที่เดิม
เม็ดที่สอง
สองเลยไม่ที่สองเลยไม่ที่สอง
โอ้ย เจ็บจริงนะเนี่ย
เม็ดที่สาม เม็ดที่สี่
อุ้ยมึงมึงตามที่เดิมอ่ะ
ว่ามันจะทนได้กี่เม็ดวะไอ้เหี้ย
ไม่สี่นะ
มึงมันซ้ำที่เดิมอ่ะ
ไม่สี่นะไม่ที่ห้าไม่ที่ห้า
เม็ดที่ห้า เม็ดที่หก
ไม่ที่หก
เม็ดที่เจ็ด เม็ดที่แปด
ไม่ที่เกาไม่ที่เก้าไม่ที่เก้า
อุ้ย้
เม็ดเท่าไหร่อะ
ไม่ที่เก้าไม่ที่เก้าเก้า
เก้าแล้วเหรอ
เม็ดเม็ดที่เก้าเม็ดที่เก้า
ไม่ที่สิบไม่ที่
สี่
สิบสิบ
ไม่เก้าหรือสิบอะ
เก้าเลย
เจ็ดแล้ว
เอาเก้าเก้าก่อนเอาเก้าก่อนก็ได้
เก้า
เอาเก้าก่อนเก้าก่อนเก้าก่อน้เก้าก่อนสิบเนี่ยเนี่ยสิบเนี่ยสิบเนี่ยสิบ
โอ ย พอแล้วกูพอแล้ว
เอ้า
ไอ้ยี่เจ็บจริง
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ย
ได้ไปเก้าเม็ด
สิบเมตรครับสิบเมตร
ดูคนต่อไปกันเลยว่าจะทนได้กี่เม็ดเม็ดที่หนึ่ง
อืม
เม็ดที่สอง
เมตรที่สองสองเมตรเมตรที่สาม
เฮ้ย
แดงแดง
เม็ดที่ สี
เมตรที่ส่ี่
เฮ้ยมันแดงอะไรอะ
เมื่อกี้เมตรที่เท่าไหร่อ่ะเมตรเมื่อกี้เมตรที่เมตรที่เท่าไหร่อ่ะ
พี่แดงอะไรอ่ะ
เม็ดที่ห้าเม็ดที่ห้า
เมตรที่ห้า
ทำไมไม่ใช่สี่เหรอวะ
อ่ะเม็ดที่สี่ก่อนก็ได้
อ่าสี่สี่สี่ก็ได้สี่ก็ได้อ่า
เม็ดที่หก
หก หก
เม็ดที่เจ็ด
เจ็ดแปด
เท่าไหร่แล้ววะ
เมตรที่แปดแปด
ไม่ให้เจ็ดเหรอ
เฮ้ยเจ็ดดิเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอาเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอาขึ้น
เจ็ด
เม็ดที่เจ็ด
เร็วได้อะ
แปดเก้า
อ่า สี่เฮ้ย
สิบเฮ้ย
ไม่โดน
เสื้อเสื้อ
สิบโดน
ไม่โดน
เสื้อ
เมตรที่เก้าสิบ
ไม่โดน
สิบ
เนี่ย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เฮ้ยโหมันทนกว่า
สิบสอง
สอง
ดู
สิบสาม
สาม เฮ้ยใช่วะ
สิบสามสิบสาม
สิบสี่
สิบสี่
พี่มันถึก
กะเอาขาดอ่ะ
แม่งถึกมาก
สิบห้า
ห้า สิบหก
สิบหก
อุ้ยอุ้ย
สิบเจ็ด
เจ็ด
รัวรัวรวมๆจะได้นี่รัวรัว
แปด
แปด
เก้าเฮียดิ
เก้า ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ๆโอ้ยเลย
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองพอไหมยี่สิบสองลูกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เอายี่สิบสองเม็ดเม็ดเลยเหี้ย
ไอสัตว์เฮ้ยเอาขาดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเก่งที่ผายเลยไอ้สัสแม่งโคตรเก่งอ่ะโอเคไปดูคนต่อไปเลยเม็ดที่หนึ่ง
อืมโอ้ย
เฮ้ยนิ่งนิ่งเม็ดที่สอง
นิ่งนิ่ง เอ้ย
เม็ดที่สามเม็ดที่สี่
แม่งไม่
ที่ห้าอืม
นิ่ง
ที่หก
กลายเป็นคนสร้างคือสร้าง
ที่เจ็ด
character ให้ตัวเองแล้ว
เอาบ้างเอาบ้างเอาบ้างเมที่สิบเมที่สิบเอ็ด
เอ็ด สิบสอง
เฮ้ยเท่าไหร่วะเมื่อกี้เมที่เก้าสิบ
เม็ดที่สิบสอง
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยสองเมตร
double double
แบบโพ่
เฮ้ย
เท่าไหร่แล้วอ่ะสิบสอง
เมที่สิบสองสิบสอง
ทำไมไม่นับกันอะโอ้โหตอนแรกนับมาตลอด
เมที่สิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้า
อู้ เฮ้ยเฮ้ยโหดจังวะ
ยี่สิบเฮ้ยมียังไม่ยอมอีกเหรอยี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ย
เย้ย
เออรอบนี้รัวๆนะรอบนี้รัวๆเลย
เอ้า มันยอมแล้ว
แดงว่ะโอ้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าได้เข้มแข็งไงกูนึกว่าแข็งแกร่งไงนึกสรุปไปยอมง่ายๆอย่างเงี้ยมึงดูดิโอ้คนสุดท้าย
โดนแน่
โดนแน่ไอ้สัตว์
เจ็บเหมือนกันแล้วเนี่ยขนาดเสื้อในที่หนึ่ง
ไม่ได้หนึ่ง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 
อายแสบเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย
สาม
เหี้ยเดิมโอ้ย
สามสี
โอ้ยโอ้ยตัดเลยไม่ซ้ำที่เลยโอ้ย
่
เก่งหลายขึ้นหน่อย
เอ้ยเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นหน่อยเออ
ไอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
โอ้ย
เออเดินขึ้นหน่อยเดินขึ้นหน่อย
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ไอ้เหี้ยเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะโอ้ยแสบ
ฮะ
แปดแปด
เฮ้ยมองอยู่
เออวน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 
เท่าไหร่แล้ววะแปด
สี่สี่
สี่พ่อมึงอะ
สี่สี่สี่
สี่
มันหกเป็นเจ็ดแล้ว
เอา
อ่าสี่
ไปเจ็ด
สี่สี่
สี่ ห้า
ฟังเอา
ห้าห้า
ห้า
ห้า
หก
หกแล้วเจ็ด
เจ็ด โอ้ยแปดโอ้ยเก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมตรที่ไหนวะ
โอ้ยสิบ
เมตรที่หกวะเมตรที่หกวะ
น่าจะหกน่าจะหก
เออน่าจะหกน่าจะหกน่าจะหกหกอยู่
หกอยู่หกอยู่
พ่อมึงกูนับอยู่ไอ้เหี้ยกูเป็นคนตัดด้วยเดี๋ยวเจอกู
หกอยู่ เออเออ อ่ะเจ็ดเฮ้ยยังไม่เอา
สิบไอ้สัตว์เจ็ดพ่อมึงอะ
อ่าเอาสิวะ
อุ้ย
สิบสองอ่ะสิบสองอ่ะสิบสามอ่ะสิบสามอ่ะสิบสี่สิบสี่เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
โอ้ย โอ้
สิบห้า
ย
สิบห้าแล้ว
ไม่เก่งอะไรเป็นไรอ่ะ
สิบห้า
ไอ้สัตว์แสบ
อย่าเก่งอย่าเก่งนี่อย่าเก่ง
เก่งไหมเพื่อนอ่าเก่งไหมเนี่ยเก่งไหม
โอ้ ย สิบหกโอ้ย
สรุปโดนกูเนาะ
โอ้ยสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เอ้ยเอ้ยอุ้ย
โอ้
เฮ้ยสิบแปดสิบแปดสิบเก้า
สิบเก้าโอ้ย
สิบแปดเอ้ยสิบสิบแปดใช่ปะสิบแปดใช่ปะ
ยี่สิบ อ้าว
สิบแปดใช่ปะเออสิบแปดสิบเก้า
โอ้ยยี่สิบเอ็ด
สิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้าดิสิบเก้า
เอ้ยยี่สิบเอ็ดงั้นกูพอนะ
เฮ้ยมึงมีหน้าที่โดนอ่ะ
อ่าโอเคยี่สิบเอ็ด
กูพอนะไอ้เหี้ย
มึงมีหน้าที่
อ่า
งั้นกูพอไอ้เหี้ยถ้างั้นอ่ะ
โดนอ่ะ อ้าวไม่ไม่เมื่อกี้น่าจะยี่สิบเอ็ดแล้ว
อ่า
จะเอาสักเท่าไหร่นะเมื่อกี้ห้าสิบ
โอ้ยยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอ๋อพอเปล่า
จะเอาห้าสิบเหรอ
ยี่สิบสี่พอเปล่าเออหมดหมด
ยี่สิบสี่
เออ
หมด
พอละพอละอ้าวแสบมากทุกคนไม่ไม่ไม่ใครไม่มีใครเชื่อกูมึงลองไปซื้อไปอารมณ์มายิงเล่นมึงนะเหี้ยตรงขาตรงแขนเหี้ยอะไรมึงลองมายิงตัวเองพุงอะไรเนี่ยมึงลองมายิงนะเจ็บจริงบอกเลยเดี๋ยวดูอีเสิร์ตแดงขนาดไหนไปดูกัน เอาละครับตอนเนี้ยผมได้ผู้ชนะและผู้แพ้แล้วผู้ชนะมันก็คือกูเองส่วนผู้แพ้ก็คือไอ้เหี้ยพวกกระจอกพวกเนี้ยครับพวกลูกกระจอกผมแบบมันกระจอกเกินเดี๋ยววันนี้จะไปยิงมาเล่นเล่นกันนะครับผมว่าเมื่ออยู่ที่ผมว่าผมจะหมั่นไส้ใครว่าจะยิงใครก็ดูกันผมจะยิงห้าเม็ดแต่ว่ามีสามคนผมก็จะสุ่มยิงว่าใครจะโดนเยอะที่สุดคนแรกคนแรก
เฮ้ยทำไมกูเยอะจังวะไม่เอาเจ็บเยอะเกินไป
เดี๋ยวตรงตรงกลางก่อนเลยจะไม่กู
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นนะอุ้ยเฮ้ย
แรก
กูเดียวเอาเอาให้โดนทุกคนนะ
เบสสองเอาตัวเดิม
ไม่โดนกูเคืองอ่ะ โอ้โหไอ้สัตว์มันก็เข้าแต่กูดิไอ้พวกเด็กเหี้ย
ยามเอาที่เหลือเอาครับ
ไอ้มึงเป็นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมายืนมายืนนี่กันดิ
มึงกลัวอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยโดนกันมาแล้ว
มึงอะกลัวอะไรนะ
โอ้ย
ในสุดท้าย
เฮ้ยเหี้ย
โอเค วันนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรทำไงทำอะไรกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กด TikTok ลิงก์ TikTok ให้ด้วยนะครับ ผมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายเฮียอ่ะ
เดี๋ยวเล่นหน่อยไปแกโอ้
โอ้
โอ้ย
ยอุ้ยจิ๋วโอ้ยโอ้ย